แต่ผิวหน้าต้องปกป้องแดดคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเรามีครีมกันแดด
ใช่ Jolienaplus
เหงื่อซกแบบนี้นะ ไม่มีทางที่จะแบบไหลเข้าตาแล้วแสบตา ปกติถ้าป๋าทาครีมกันแดดถ้าเหงื่อออกแบบนี้เป็นไง
ทั้งวอกทั้งแสบเข้าตา
แต่สำหรับครีมกันแดด Jolienaplus ไม่เป็นแบบนั้น และทาทับระหว่างวันแบบนี้ หรือมีเมคอัพก็สามารถทาทับได้
อืม
เนื้อครีมเนี่ยบางเบาค่ะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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  ถ้าเราได้ยินเลขอันนี้นะ เรารู้สึกมั่นใจ
และที่สำคัญมีผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าคาคาดูพลัม สารสกัดนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย มีวิตามินซีสูงมาก ๆ เลย เมื่อก่อนหน้าป๋าเป็นจุด ๆ ตรงนี้
ดูดิผมผมทามาสองเดือนแล้วนะแบบมันจางลงเลย
ใช่
ดูดิ
เพราะฉะนั้นเราต้องปกป้องด้วยครีมกันแดด Jolienaplus ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเล่นกิจกรรมใดกลางแดดขนาดไหนก็สบายใจได้
ถ้างั้นเราไปจ็อกต่อนะ
อ่ะเดี๋ยวทาให้ป๋าอีกหนึ่งทีก่อนดีไหม
อ่า
เห็นไหมคะ แค่ตบเบาๆ ครีมก็ซึมเข้าสู่ผิวเลย ครีมกันแดด Jolienaplus เป็นครีมกันแดด
พร้อมบำรุง
พร้อมบำรุงพร้อมบำรุงพร้อมบำรุง
พร้อมบำรุง